ผมมาสายแค่30 นาทีเอง ตอนผมเรียนมหาลัยอ่ะ ผมมาสายเป็นชั่วโมง อาจารย์ยังบ่ว่าเลยครับ
แต่นี่มันที่ทำงาน มันบ่แม่นมหาลัย มันบ่มีผู้ใดมานั่งท่าโตได้ตลอดดอก ไปซะ โตบ่ผ่าน
ผมขอโทษครับผู้จัดการ ผมสิบ่มาสายอีกแล้ว ผมขอโอกาสอีกแน่ได้บ่ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยเขากำลังรับสมัครยามหน้าธนาคารอยู่เดะ ปอนสนใจบ่ล่ะ เงินเดือนน่ะตั้ง8,000เลยเดะ
ซึ่งเป็นย่ามเมียง อยากอายคนตายผู้ดีเนี่ย เรียนจบมาตั้งปริญญาตรีแต่ว่าเป็นย่ามนี่นะ ระดับปอนนะเงินเดือนนะต้อง15,000อัพเท่านั้น มึงเฮ็ดงานอีหยังวะ คือมีเงินใส่หลายแท้
เฮ็ดงานที่มันเหมาะสมกับกูล่ะเพื่อน งานที่บ่ต้องใส่ใบปริญญาใส่ความรู้หรือว่าความสามารถ แค่ใส่แค่ความกล้า เงินมันก็ไหลมาเทมาแล้วเพื่อน
งานอีหยังวะ มึงบอกกูแน่ ตอนนี้อะกูสมัครงานอยู่ไสเขาก็บ่รับเลย
ถ้ามึงอยากรวยอะนะ เดี๋ยวกูแนะนำมึงให้เอง
เอามันนะแม่ มึงซอยกูแม่เฮ้ย เฮ้ย ข้านี่ ข้ามึงถือกูเท่ ไผอะ
แม่เอง
เข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก มันแม่ เฮ้ย
ปอน คือเล่นแต่เกมเถอะลูกไปหยังคือบ่ลงไปกินข้าวก่อน
โอ้ยแม่ แม่ไม่ต้องมายุ่งเลยบ่แม่ลงไปกินก่อนโลด เดี๋ยวปอนอยากกินปอนก็ลงไปกินเองดอก โอ้ยบ่ต้องยากหรอก
จบปริญญามาแล้วเป็นหยังคือบ่ไปหาสมัครงานแหน่
แม่ แม่ฮู้ได้จังใดว่าปอนไปหาสมัครงานนะ ปอนเนี่ยสมัครเป็นสิบสิบหม่องแล้ว บ่มีหม่องใดเอิ้นไปสัมภาษณ์จักเทื่อ
ก็แม่นตัว เกรดเฉลี่ยบักหลามันต่ำ เดี๋ยวนี้คนจบปริญญามาล่ะตกงานกันหลาย เศรษฐกิจก็บ่ดี ถึงสิมีตำแหน่งว่างหลาย คนก็ญาติกันว่าซั่น เอาจั่งซี้บ่ลูก หาของมาขายทางออนไลน์ก่อนบ่
อู้ บ่ อยากอายหมู่อะแม่ จบมาตั้งสูงสิมาขายของอะไรหยัง ไปไปไปแม่ลงไปก่อนเลยบ่ต้องมายุ่งดอก นี่เอาเนี่ย ขอโทษครับขอโทษที่มาสายครับ
นัด8 โมง แต่มา8 โมงครึ่ง ขนาดมาสัมภาษณ์งานน่ะยังสายขนาดนี้ โตคิดติ ว่ามื้อนี้โตสิได้งานน่ะ
คือผู้จัดการครับ คือนาฬิกามันบ่ปลุกครับแล้วรถมันก็ติดพร้อมอ่ะ ผมมาสายแค่30 นาทีเอง ตอนผมเรียนมหาลัยอ่ะผมมาสายเป็นชั่วโมงอาจารย์ยังบ่ว่าเลยครับ
แต่นี่มันที่ทำงาน มันบ่แม่นมหาลัย ถ้าสิบ่มีวินัยในการตรงต่อเวลา ก็อย่าคิดว่าสิมาเฮ็ดงานประจำเลย มันบ่มีผู้ใดมานั่งท่าโตได้ตลอดดอก ไปซะ โตบ่ผ่าน
ผมขอโทษครับผู้จัดการ ผมจะมาสายอีกแล้วผมขอโอกาสอีกแน่ได้ป่ะครับ ผู้จัดการครับ ผู้จัดการ
เห็นบ่แม่บอกแล้วว่าบักหลานั่นน่ะเพื่อเวลาเจ้าของแน่บ่แม่นเด็กมหาลัยแล้วเด้อหัดมีวินัยให้เจ้าของแน่
พ่อเลยแม่บ่ต้องมาซ้ำเติม บ่รับก็สร้างมันบ่ได้แค่จักเม็ดดอก มีหยังต้องบักหลาย ภาษามาสายแค่นิดหน่อยถ้าเป็นรับบ่ได้ ส่ำนี้ล่ะ
อ้าวปอน เป็นหยังคือได้มานั่งอยู่เนี่ย
เอาบีม
แล้วเป็นจั่งใดแหน่ได้งานเฮ็ดไปอะ
ยังเลยอ่ะ นี่เพิ่งไปสัมภาษณ์งานมา เขาบ่รับอีกแหละ <sighs> ว่าแต่บีมอะ เฮ็ดงานอิหยังอะคือแต่งตัวดีแท้
อืมอ๋อเฮาอะเฮ็ดงานธนาคารได้นั่งเฮ็ดงานในห้องแอร์นำเดะโคตรสบายเลยอะ
โอ้ อีหลีติ โอ้ยแล้วเขารับสมัครคนเพิ่มบ่ เราขอสมัครนำแหน่
เออ แต่ว่าเขารับคนเกรดเฉลี่ย 3.5 ขึ้นไปอะ แต่ว่าปอนแค่ 2.001 บ่แม่นติ
<sighs> น่าเสียดายว่ะ เป็นหยังคือรับเกรดสูงคักแท้ ภาษางานเอกสารซื่อๆ โอ้ไผเฮ็ดก็ได้ดอก งานจั่งซี้เนาะ
เฮาก็บ่รู้คือกันน่ะ เออ แต่ว่าตอนเนี้ยเขากำลังรับสมัครยามหน้าธนาคารอยู่เดะ ปอนสนใจบ่ล่ะ เงินเดือนน่ะตั้ง8,000เลยเดะ
โอ้ บ่ สิมาเป็นยามอิหยังอยากอายคนตายผู้ดีเนี่ย <sighs> เรียนจบมาตั้งปริญญาตรี สิมาเป็นยามนี่นะ ระดับปอนน่ะนะเงินเดือนน่ะต้อง15,000อัพเท่านั้น <laughs>
อืม คันซั้นน่ะบีมขอให้ปอนได้งานเฮ็ดไวๆเด้อ เออ เดี๋ยวบีมขอตัวก่อนอะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานสาย
ไว้พ้อกัน บ๊ายบาย รับสมัครงาน โอ้โห รับสมัครงาน graphic design จ่ายค่าแรงต่อสิ้นงาน สามารถทำงานที่บ้านได้ โอ้โห นี่มันงานฟรีแลนซ์ที่ตอบโจทย์เฮาชิบหายเลยนี่หว่า ดีเลย ต่อไปสิได้เฮ็ดงานไป แล้วก็เล่นเกมไปนำ ยิ่งซี่ก็หวานเจี๊ยบเลยตอนนี้ สำบายเลยกู
ในที่สุดก็ได้งานเฮ็ดแล้วแม่นบ่ลูก
แม่นครับแม่ เป็นไดสำบายเลยเนี่ยเฮ็ดงานอยู่เรือนก็ได้
ว่าแต่บักหลาคันมีงานทำแล้ว มีเงินซื้อยากษัยเส้นตรามังกรดำมาให้แม่กินนำแหน่เด้อ แม่มีความรู้สึกว่ามันปวดนิ้ว สงสัยแม่สิเฮ็ดเวียกบ้านหลายโพดคือใดบุ
อืม ได้ครับแม่ ว่าแต่เป็นหยังคือต้องกินแต่ยากษัยเส้นตรามังกรดำแท้ กินแบรนด์อื่นบ่ได้ติ
กับแบรนด์นี่ของเขาดีเนาะลูก เห็นผลไวแล้วก็ปลอดภัยพร้อม แต่ก่อนน่ะแม่ปวดขา แม่ซื้อยาเนี่ยมากินน่ะ มันก็เซา แม่ก็เลยไว้ใจแต่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวน่ะลูก
อืม ได้ครับได้
ว่าแต่บักหลานั่นน่ะ ไปเฮ็ดงานฟรีแลนซ์แบบเนี่ย มันต้องมีวินัยบักคักเลยเด้ลูก ถ้าผิดพลาดมาเทื่อเดียวเนี่ย เขาเลิกจ้างเลยดิ บักหลาสิขี้คร้านคือแต่ก่อนน่ะบ่ได้เด้
แม่เซาเว้าได้บ่แม่สิเว้าอิหยังดูแท้ เพิ่นรู้อยู่ดอกว่าเฮ็ดอิหยังอยู่อะ มันเรียนจบตั้งปริญญาตรีเลยเด้บ่ได้เรียนจบม.6 คือแม่อะเซาเว้าไปเลย
เอา ปอนคือเว้ากับแม่แบบนั้น แม่หวังดีเด้อ
ก็รำคาญอะแม่สิมาสอนเฮ็ดหยังบ่จัดสรรเวลาของเจ้าของได้ก็แล้วกันนะ โอ้ เล่นเกมดีกว่า เอ้าไผโทรมาอีกวะนี่ โอ้ยกำลังเล่นเกมอยู่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหลปอน นี่ฟ้าเอง
อ๋อ ฟ้าเหรอโอ้ยกำลังคิดฮอดอยู่พอดีเลย
ฟ้าว่าสิโทรมาชวนปอนไปเที่ยวผับอะปอนไปนำบ่
เฮ้ยตอนไหนอะไป วางมาเลย
ปอนอะแต่งตัวออกมาเลยก็ได้
โอเคได้เลย ไปเจอกันนะครับที่รัก ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลน้อง ส่งโปรเจกต์เข้าเมลอ้ายไป มันคือหาบ่เห็น
ไฟงาน เออเออไอครับ คือพอดีว่าเมื่อคืนฝนมันตกอะแล้วไฟมันก็ดับไหมครับไอเราก็เฮ็ดงานบ่ได้เลยผมขอเลื่อนส่งก่อนได้บ่ครับอ้าย
อ้าว เป็นหยังคือบ่ทักบอกอ้ายแต่มื้อคืน ตอนนี้ลูกค้านัดตรวจงานแหม เพิ่นมานั่งท่าแล้วนี่
ชิบหายแล้วกู ซวยแล้ว
คันสิเฮ็ดงานซุยซุยแบบนี้ อ้ายว่าเราคงร่วมงานกันต่อบ่ได้แล้วล่ะ ส่ำนี้ล่ะ
อ้าย อ้าย อ้ายเอ้า อ้ายโอ้ย ปอนนะบักปอนกูสาได้งานดีๆเฮ็ดแล้ว โอ้กูคือเซ็งเลยวะ
เอ้า บักปอน อุ้ย มึงก็ได้มานั่งเหงาอยู่คนเดียววะ
เฮ้ยบอมอุ้ย พ่อๆกันโดนเลยเด้นี่ ตั้งแต่มึงลาออกจากมหาลัยไปมึงเป็นจากไหนแนววะ
ตอนเนี้ยกูสบายแล้ว มีเงินใส่บ่ขาดมือ
โอ้ อีหลีบ่วะ แล้ว มึงเฮ็ดงานอีหยังวะคือมีเงินใส่หลายแท้
กะเฮ็ดงานที่มันเหมาะสมกับกูแหละเพื่อน งานที่บ่ต้องใส่ใบปริญญาใส่ความรู้หรือว่าความสามารถแค่ใส่แค่ความกล้า เงินมันก็ไหลมาเทมาแล้วเพื่อน
โอ้ อีหลีบ่เพื่อน โอ้ย งานอีหยังวะมึงบอกกูแน่ ตอนนี้อะกูสมัครงานอยู่ไสเขาก็บ่รับเลย ใส่กูไปขายของอยู่ตลาดโอ้กูอยากอายคนอีก ตอนเนี้ยกูแทบสิบ่มีเงินใส่แล้วขอแม่แม่ก็บ่ให้อีกโอ้
เอ้ย ถ้ามึงอยากรวยอะนะ เดี๋ยวกูแนะนำมึงให้เอง
เฮ้ย อีหลีบ่เพื่อน จัดไปเลย
อุ๊ย ลูกชายข่อยมันซื้อยากษัยเส้นตรามังกรดำมาฝากข่อยแล้วตัวนี้แหมลูกชายข่อยมันก็เป็นตาฮักปานนี้ตัวเนาะ พอดีเลย ข่อยสิได้ฟ้าวกิน ข่อยสิได้เซานิ้วล็อกนิ้วซ่าจักเทื่อหนึ่ง ว่าแต่ มันบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ มันเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อยาให้แม่กินนี่
ได้เงินดีอีหลีตัวนี้ ฮู้แบบนี้นะ เสียเวลาเรียนมหาลัยตั้ง4 ปีดอก สู่ลาออก มาขี้หวยเฮ็ดเว็บพนันกับบักบอมดีกว่า โอ้ยบ่ซั้นนะป่านนี้นะ คงสิเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วอะโอ้โห
ปอน คือมีเงินหลายแท้ลูก แม่คือบ่เห็นลุงไปเฮ็ดงานอีหยัง โอ๊ย จะบอกเด้อมึงไปเฮ็ดงานเว็บพนันพวกเนี่ย
แม่ อย่าโวยวายไปเลย สมัยนี้นะไผเขาเฮ็ดกันเบิดนั่นล่ะแม่ เห็นบ่นี่ เงินดีปานนี้เนี่ย
แต่มันผิดกฎหมายเด้ปอน ถ้าตำรวจจับได้ล่ะ
ไร้สาระแม่ เขาบ่มาจับดอกเฮาเฮ็ดอยู่เรือนของเฮา เขาบ่เสียเวลามาจับเฮาดอกแม่พู้นเขาไปหาจับรายใหญ่ๆเขาบ่มาจับรายเล็กรายน้อยแบบเฮาดอกแม่ สำบายใจได้
แม่นบ่ล่ะ แม่ได้ยินว่าเดี๋ยวเนี่ยตำรวจเขาสามารถเช็คพิกัดจาก IP คอมพิวเตอร์ได้แล้วเด้อ ว่าไผขี้หวยเถื่อน แล้วก็เฮ็ดเว็บพนันอยู่หม่องใดนั่นน่ะ
เฮ้ยแม่ อย่าหาคิดหลายปานนั้น แม่เห็นบักบอมบ่ เฮ็ดมาบักหลายปีบ่เห็นสิมีไผไปจับมันจักคนเฮ้ยตำรวจสมัยนี้นะ เทิงซัวเทิงขี้คร้าน เขาบ่เสียเวลามาจับรายเล็กๆแบบเฮาดอกแม่พู้นน่ะ เขาไปหาตั้งด่านเอาค่าปรับพู้นแม่ แนวมันได้เงินง่ายๆอะ
บักปอน ที่แม่เว้าอยู่เดี๋ยวเนี่ยมึงบ่เคยฟังเลยตี
เอ้า นั่นดิแม่ เว้าปุ๊บก็โทรมาเลย สงสัยโบนัสสิแตกอีกแล้วมื้อนี้ ฮัลโหลเพื่อน ว่าจั่งใดวะ มื้อนี้ได้เท่าใดล่ะ
ฮัลโหลปอน ตอนนี้กูกำลังถูกตำรวจนำจับอยู่ มึงฟ้าวหนีเด้อ ตอนนี้เว็บเฮาแตกแล้ววะ
ฮะ มึงเว้าอีหลีตินี่ บอม บอม
ปอน เกิดอีหยังขึ้นลูก
ซวยแล้วแม่ บักบอมมันกำลังถูกจับ ไม่ได้โทรบอกให้ปอนหนีตอนนี้
นั่น แม่ว่าแล้ว เห็นบ่ งานพวกเนี่ยมันเป็นงานเสี่ยง งานสุจริตมีตั้งหลาย มึงก็รักษาไว้บ่ได้ ย้อนว่าความขี้คร้าน มึงเรียนจบปริญญามาหยัง คันมึงสิคิดได้พอปานเนี่ย
แม่ แม่เศร้าจมก่อนแน่ได้บ่ตอนนี้นะแม่ต้องซอยปอนก่อน แม่พ่อสิมีญาติพี่น้องหรือไผก็ได้บ่ ให้ปอนไปกบดานซ่อนตัวก่อนแน่
ก็ต้องมาแสงนั่นแหละครับ เพราะว่า ตำรวจล้อมไปแล้ว ไปครับแม่
เฮ้ย แม่ ซอยผมแน่
เรียนเชิญครับ
แม่ แม่ แม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่งคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้เพียงแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสมลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดเด้แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณที่แม่ หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ